สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ วันนี้เรามีเรื่องราวมาตั้งคำถามให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ย้อนอดีตกันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคย เคยได้ขึ้นเวทีร้องคู่กับน้องอ๊ะอายศักกุณาพรเสียงวิหกไหม ถ้าเท่าที่น้องจำได้น่าจะไม่นะ แต่ว่าน้องสองคนเนี่ยเคยไปหากันแล้วแหละที่หลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคยเดินทางไปให้กำลังใจน้องอาอายที่เสียงวิหกเนาะส่วนน้องอาอายก็เดินทางให้กำลังใจหลังเวทีที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือ ไม่ได้ขึ้นเวทียังไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยนั่นก็เลยนึกย้อนกลับไปว่า แสดงว่าโชว์วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่กลุ่มปิดเนี่ยแสดงว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ featuring เหรอ หรือว่าไม่แน่ใจนะว่าโชว์จะออกมาในรูปไหน แต่ว่าจะได้ขึ้นเวทีร้องด้วยกันครั้งแรกสำหรับสาวน้อย ดาวรุ่งสองคนนี้นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็น้องอาอายศักกุณาพรเสียงวิหกนั่นเอง นั่นแหละครับ วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อย่างที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทราบกันดีว่าจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะในส่วนของสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่จะมา featuring กันแน่นอนครับหลักใหญ่ใจความสำคัญถ้าเป็นมองภาพรวมองค์ใหญ่ก่อนเนาะ scope ภาพรวมใหญ่ก็น่าจะเป็นการเปิดตัวศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นแหละครับรวมไปถึง new gen ที่เข้ามาใหม่ด้วยหลังจากที่ได้มีการ อ่ะออดิชั่น ไปแล้วแล้วก็มีการรับเข้ามาเพิ่มแล้วหลายๆคนก็ไม่ได้มาออดิชั่นแต่ก็บอโจก็รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากมีการคัดสรรกับคุณครูที่ มีการคัดสรรกันมาแล้วนั่นแหละแล้วก็จะมาเปิดตัวกันในกลุ่มปิดนี้ถ้าเป็นภาพใหญ่นะแต่ถ้าเป็นภาพแคบลงมาหน่อยก็จะเป็นศิลปินรับเชิญก็จะมีพี่นกพงศกรเนาะจากเสียงวิหกน้องอาอายศักกุณาพรจากเสียงวิหกแล้วก็น้องคอปเตอร์ น้องคอปเตอร์อยู่คณะไหนแล้วนั่นจำไม่ได้แต่ว่านี่แหละน้องคอปเตอร์ก็จะมาสายลำเพลินอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีโชว์พิเศษของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนแล้วก็จะมี new gen น้องใหม่ น้องวันใหม่เนาะ แล้วก็น้องหมิวชนทิชาเนาะ รวมไปถึงน้องแก้มปนัดดาน้องฟ้าใสสถาพรน้องอาสกายอะไรประมาณนี้คือ new gen แก๊งๆ ที่จะมาร่วมขับกล่อมในไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ สิบแปด สิงหาคมแต่ว่านั่นน่ะโฟกัสไปที่นี่ครับ เด็กหญิงสองคนนี้น้องอาอายแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้มาเจอกันครั้งแรกในเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยกลุ่มปิดเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยเห็นแค่สองคนนี้ไปให้กำลังใจกันเฉยๆด้านหลังเวทีและเป็นที่ทราบกันดีว่าอาอายศักกุณาพรเนี่ยมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล นะแล้วก็บอสนกพงศกรหรือว่าพ่อนกเนี่ยก็พยายามที่จะบอกจะสอนอาอายตลอดเวลาว่าให้ยึดเอาพี่อุ๋งอิ๋งนี่แหละเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตศิลปินคนดังก็ทำกันยังไงน้องมีชื่อเสียงน้องก็ต้องนี่แหละครับวางตัวให้เหมือนพี่อุ๋งอิ๋งอะไรประมาณนี้เรียกได้ว่าสองวงเนี่ยเสียงวิหกกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็น เขาใช้คำว่าเป็นอะไรพันธมิตรกันอยู่แล้วพันธมิตรทางความรู้สึกด้วยแล้วก็พันธมิตรในส่วนของบุคลากรในวงการหมอลำด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบอสนุกับบอสนกเนี่ยก็น่าจะมีพี่โจหรือว่าบอสโจเนี่ยเป็นพี่ชายอะไรประมาณเนี้ยส่วนแน่นอนครับน้องอาอายก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยและพวกเขาก็โคจรมาเจอกันแล้วในไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่สิบแปดสิงหาคมนี้นั่นก็นี่แหละครับพอมานึกย้อนไปก็จับตาดูว่าเฮ้ยมันจะมีโชว์ร่วมกันได้จริงๆไหมมันจะมีโชว์มันจะมีเพลงร้องคู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้รูปแบบการไลฟ์สดครั้งนี้จะออกมาในรูปแบบไหนเนาะแต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตกันแหละไม่ใช่มีการตั้งข้อสังเกตนั่นตั้งข้อสังเกตเลยว่าน้องอาอายศักกุณาพรแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้มีเพลง มีรานร้องคู่หรือว่า featuring กันในกลุ่มปิดนี้ไหมอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะมาเชิญชวนนั่นแหละพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เขาไปให้กำลังใจกันสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใครเป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ยเชื่อว่าเข้ากลุ่มปิดดูไลฟ์สดกันแน่นอนอยู่แล้วโดยเฉพาะแฟนตัวยงเนาะก็จะเห็นกันมากหน้าหลายตากันเลยทีเดียวว่าจะเข้าไปให้กำลังใจลูกสาวในรูปแบบไหนให้เม้นให้กำลังใจส่งกดหนึ่งกดอาชาร์ปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยยืนหนึ่งอุ๋งอิ๋งอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเก่าๆเนาะที่พวกเราได้พบเจอกันในกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจากที่ช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีบ้างไม่มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่า โชว์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยบอสโจก็อาจจะไม่ได้ค่อยคิดคอนเทนต์เท่าไหร่เพราะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเน้นหนักไปที่ หนังคายอ้อเนาะส่งผลทำให้กลุ่มปิดมันอาจจะไม่ได้หวือหวามากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากลุ่มปิดที่จะถึงสิบแปดสิงหาคมเนี่ยนั่นก็เลยอยากจะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยจับตาไปที่นี่เนี่ยแหละ สอง New Gen ใช้ว่าสองดาวรุ่งแห่งค่ายเสียงวิหกแล้วก็ค่ายเพชรบ้านแพงนะอุ๋งอิ๋งแล้วก็ อุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องอาอายทุกคนว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอาอายนี่ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วนะใช้คำว่าซุ้มเสียงก็ใช่ย่อยกันเลยทีเดียวมีมุกตลกโปกฮาสำหรับสาวน้อยแก่นนะสาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งที่ใช้คำว่า หากยังจำก็ได้น่าจะเคยเดินทางมา ออดิชั่นที่วงสาวน้อยนะแล้วก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะแต่ว่าก็คือนี่แหละครับบุญวาวาสนาส่งให้ไปอยู่กับ พี่นกพงศกรหรือว่าบอสนกเป็นลูกสาวรับเป็นลูกสาว ในไส้เลยก็ว่าได้สำหรับ บอสนกพงศกรนะก็คือนี่แหละครับ สองสาวน้อยมหัศจรรย์จะมาเจอกันสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็ อาอายศักกุณาพร ก็ต้องมาร่วมจับตากันว่า สิบแปด สิงหาคมนี้บรรยากาศจะออกมาในรูปแบบไหน กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์และมีพี่ๆศิลปินรับเชิญอีกมากหน้าหลายตาจะออกมาในรูปแบบไหน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ร้องเพลงอะไร จะได้ร้องกี่เพลง และจะได้ร้องคู่กับอ๊ะอาย ศักกุณาภรณ์หรือไม่สำหรับสองดาวรุ่ง ที่เรียกได้ว่าก็ต่างมี เอฟ ซี แฟนคลับไม่น้อยกันเลยทีเดียว แต่ว่าต้องยอมรับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือ เกิน limit ไปแล้วแหละ <laughs> เอาจริงๆแล้วก็คือเป็นบรมครูแล้วสำหรับในอายุไล่ๆกันหรือว่าหนีกันไม่ห่างปีสองปีอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะนะแล้วก็น้องลำเพลินโชว์เกือบครึ่งวงอะเอาง่ายๆก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ศิลปินที่เข้ามาใหม่ที่เป็นอายุน้อยๆอย่างเงี้ยก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยรวมรวมไปถึงนี่แหละ new gen คนมาใหม่ น้องใหม่น้องวันใหม่แล้วก็น้องหมิวชนทิชาก็มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาร่วมจับตากัน มันเป็นระบบอุ๋งอิ๋งนะใช้คำว่าแบบนี้เลยดีกว่า แล้วก็ อ๊ะอาย ศักกุณาภรณ์จะได้ร้อง กับพี่สาวของเขาครั้งแรกในไลฟ์สดกลุ่มปิด สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่ เอฟ ซี เข้าไปเจอกันในไลฟ์สดกลุ่มปิด แน่นอนว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท คุ้มกันอย่างแน่นอนทุกคนดีกว่าเอาเอาเงินไปซื้อเบียร์ก็ได้ประมาณ สาม ขวดเนาะแล้วก็ ไม่ถึง สาม ขวดได้ สอง ขวดแล้วปัจจุบัน <laughs> เอาเงินซื้อกลุ่มปิดแล้วก็เอาเงินอีกจำนวนหนึ่งไปซื้อเบียร์มานั่งรับชมน้องๆ หนูๆ รวมไปถึงศิลปินมากหน้าหลายตามาร้องเพลงให้ฟังกันในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเราจะไปเจอกันที่นั่น บ้านแพงสำหรับกลุ่มปิด กลุ่มกลุ่มปิดครั้งแรกก่อนที่จะเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงทับหกแปดทับหกเก้าไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนพ่อแม่ เอฟ ซี นั่นแหละเข้าไปเชียร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้าไปเชียร์อ๊ะอาย ศักกุณาภรณ์เข้าไปให้กำลังใจศิลปินสาวน้อย ศิลปินจากเสียงวิหกกันเยอะๆครับทุกคนแน่นอนครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ